ต่อไปตัวอย่างที่ หก นะคะ จงหาค่าของ สี่สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบ หารด้วย หก เอ็กซ์ ลบ ห้า สำหรับข้อนี้นะคะ เป็นการหารระหว่างพหุนามกับพหุนามนะคะ อ่ะ มาเริ่มทำค่ะ ถ้าสำหรับการหารพหุนามกับพหุนามนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการเขียนในรูปเศษส่วนแบบข้อที่ผ่านมา แต่ครูจะใช้วิธีการหารยาวนะคะ เริ่มต้นนะคะ เวลาที่นักเรียนจะนำไปหารยาว นักเรียนต้องพิจารณาก่อนนะคะว่าตัวตั้งและตัวหารของเราเนี่ยค่ะ เรียงดีกรีหรือยัง เราจะต้องเรียงดีกรีจากมากไปน้อยก่อนนะคะ เอามาดู สี่สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง นี่คือดีกรีสองนะคะ สิบ เอ่อ ลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ เนี่ยคือดีกรีหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้คือดีกรีศูนย์ แปลว่าเราเรียงดีกรีแล้วนะคะ ก็คือ สอง หนึ่ง ศูนย์ ตัวหารค่ะ เรียงดีกรีหรือยังก็พิจารณา อันนี้คือดีกรีหนึ่ง อันนี้คือดีกรีศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เรียงดีกรีจากมากไปน้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปเขียนได้เลย นักเรียนก็ตั้งหารได้ปกติเลยค่ะ เขียนไปเลยค่ะว่า สี่สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบเอ็ด เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบ อ่ะ หารด้วย หก เอ็กซ์ ลบ ห้า โอเคนะคะ จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนดูที่ตัวแรกของทั้งตัวตั้งและตัวหาร วิธีการคิดต่อนะคะ ก็คือนักเรียนก็ต้องหาว่า หก เอ็กซ์ คูณอะไรได้ สี่สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง หก เอ็กซ์ คูณอะไรได้ สี่สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง เพราะฉะนั้น หก เอ็กซ์ คูณกับ เจ็ด เอ็กซ์ ค่ะ ถึงจะได้ สี่สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง วิธีคิดเนาะ นักเรียนก็อาจจะคิดอย่างนี้ก่อนว่า หก คูณอะไรได้ สี่สิบสอง ก็คือ เจ็ด x คูณอะไรได้ x กำลังสอง ก็คือ x หรือถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้ให้นักเรียนแอบมาทดข้างหลังก็ได้ค่ะ โอเคนะ นักเรียนก็เอา สี่สิบสอง x กำลังสอง ที่เป็นตัวตั้งเนี่ยเขียนมาเลยค่ะ แล้วหารด้วย หก เอ็กซ์ แบบนี้ เป็นเอกนามหารเอกนาม เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือ ตัวเลขหารตัวเลข ตัวแปรหารตัวแปรตัดกันได้เลย สี่สิบสอง หารด้วย หก ก็จะได้ เจ็ด ครั้งใช่ไหมคะ x กำลังสอง ตัดกับ x ก็เหลือ x เพราะฉะนั้นพอได้แบบนี้นักเรียนก็เอา เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้ค่ะ มาใส่ไว้ด้านบนได้เลย โอเคนะ อ่ะ พอเราได้ เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้ค่ะ ให้นักเรียนเอาผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ย้อนกลับไปคูณที่ตัวหารนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เจ็ด เอ็กซ์ คูณ หก เอ็กซ์ ก็จะได้ สี่สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสอง ใส่ไว้ตัวแรกเลยค่ะ โอเคนะ ยังไม่หมดค่ะ เราก็ต้องเอา เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยค่ะ ไปคูณกับลบห้าด้วยนะคะ เจ็ด เอ็กซ์ คูณลบห้าได้ลบสามสิบห้า เอ็กซ์ จากนั้นการหารก็คือเอาสองบรรทัดนี้มาลบกันค่ะอ่ะลบกันให้เรียบร้อย สี่สิบสอง x กำลังสองลบ สี่สิบสอง x กำลังสองต้องได้ศูนย์อยู่แล้วถูกไหมคะอ่ะตัวแรกลบกันเพื่อให้ได้ศูนย์อันนี้ถูกต้องอยู่แล้ว ต่อไปนะคะลบ สิบเอ็ด x ลบด้วยลบ สามสิบห้า x นักเรียนต้องระวังเครื่องหมายตรงนี้นะคะลบคูณลบแปลว่าข้างล่างเป็นบวกอ่ะครูจะเขียนเครื่องหมายบวกไว้ให้ ไม่พิจารณาสองตัวนี้แล้วนะ แปลว่าลบ สิบเอ็ด x บวก สามสิบห้า x ผลลัพธ์จะได้ ยี่สิบสี่ x ค่ะแล้วดึงตัวถัดไปลงมาก็คือดึงลบ ยี่สิบ ลงมา พอได้แบบนี้เสร็จให้นักเรียนคิดเหมือนเดิมค่ะก็คือ หก x คูณอะไรได้ ยี่สิบสี่ x อ่ะคำตอบก็คือบวกสี่ หรือถ้าใครคิดไม่ได้เหมือนเดิมค่ะให้เอา ยี่สิบสี่ x ตั้ง แล้วหารด้วย หก x โอเคไหมตัวเลขหารตัวเลขใช่ไหมคะอ่ะก็จะได้ตัดกันได้ สี่ x กับ x ตัดกันหมดไปเอาสี่ไปใส่ไว้ข้างบน โอเคนะจากนั้นพอเราได้สี่ตัวนี้มาแล้วค่ะให้เอาไปคูณที่ ตัวหาร โอเคนะ สี่คูณกับ หก x ได้ ยี่สิบสี่ x สี่คูณกับลบห้าก็ได้ ลบยี่สิบค่ะแล้วทั้งสองบรรทัดลบกัน ยี่สิบสี่ x ลบ ยี่สิบสี่ x ก็ได้ศูนย์ลบยี่สิบลบลบยี่สิบก็ได้ศูนย์นะคะเพราะฉะนั้น อ่ะก็จะได้ศูนย์ เสร็จเรียบร้อยค่ะตีเส้นให้เรียบร้อยก่อนนะ อ่ะสรุปค่ะดังนั้น สี่สิบสอง x กำลังสองลบ สิบเอ็ด x ลบยี่สิบ หารด้วย หก x ลบห้า จะเท่ากับ เจ็ด x บวกสี่ เศษศูนย์ข้อนี้เศษศูนย์นะคะอันนี้คือเศษอยู่แล้วเนาะเศษศูนย์ก็คือหารลงตัวไม่จำเป็นต้องเขียนนะคะก็เขียนแค่คำตอบได้เลย สำหรับคนที่อยากตรวจคำตอบนะคะนักเรียนวิธีการตรวจคำตอบเพราะว่านักเรียนน่าจะรู้อยู่แล้วก็แค่เอาผลลัพธ์ที่ได้ค่ะคูณกับ ตัวหารต้องได้เท่ากับตัวตั้งนะคะก็ลองตรวจสอบคำตอบดูได้เพราะเราเรียนเรื่องการคูณพหุนามกับพหุนามมาแล้วนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่เจ็ดนะคะจงหาค่าของ สาม x กำลังสองบวก ห้า x บวกสองหารด้วยหนึ่งบวก x อ่ะเริ่มต้นค่ะให้นักเรียนเช็คก่อนว่าตัวตั้งและตัวหารเนี่ยเรียงดีกรีจากมากไปน้อยแล้วหรือยังอันนี้ดีกรีสองนะคะตัวนี้ดีกรีหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ดีกรีศูนย์แปลว่า ตัวตั้งเนี่ยค่ะ เราเรียงดีกรีจากมากไปน้อยแล้ว สามารถใช้แบบนี้ได้เลย ต่อไปดูที่ตัวหารนะคะ ตัวหารของเราอันนี้ดีกรีศูนย์ อันนี้ดีกรีหนึ่ง ตัวหารเรายังไม่ได้เรียงจากดีกรีมากไปน้อย เพราะฉะนั้นที่ตัวหารค่ะ นักเรียนจะต้องเรียงดีกรีใหม่นะคะ สิ่งที่เราต้องเอาไปใช้ค่ะ จะต้องใช้เป็น x บวกหนึ่ง แบบนี้นะคะ อ่ะ เริ่มทำค่ะ วิธีทำ อ่ะ นักเรียนเขียนโจทย์ไปเลยค่ะ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ บวกสอง หารด้วย x บวกหนึ่ง โอเคนะ เราจะใช้ x บวกหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องการเรียงดีกรีจากมากไปน้อยนะ จากนั้นค่ะ เราก็คิดเหมือนเดิมค่ะ คือ x คูณอะไรได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง คำตอบคือ สาม เอ็กซ์ ค่ะ ถ้าใครไม่รู้เหมือนที่ครูเคยบอกไป ก็คือให้เอา สาม เอ็กซ์ กำลังสองตั้งแล้วหารด้วย x นะคะ ก็คือตัวเลขหารตัวเลขตัวแปรหารตัวแปรเนาะ มันก็จะได้เท่ากับ สาม เอ็กซ์ แล้วเอาไปใส่ข้างบนแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ พอเราได้ สาม เอ็กซ์ แล้วเอาย้อนกลับไปคูณกับ x ลบหนึ่ง เออขออภัย x บวกหนึ่งนะคะ สาม เอ็กซ์ คูณ x ค่ะ ก็ต้องได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ต่อไปเอา สาม เอ็กซ์ ไปคูณกับหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นบวก สาม เอ็กซ์ จากนั้นลบกันค่ะ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองค่ะ ตัวนี้ต้องได้ศูนย์อยู่แล้วไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อไปค่ะ ห้า เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ โอเคปะ เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ มันเป็นบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ห้า เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ ค่ะ แล้วค่อยดึงบวกสองลงมา โอเคนะ จากนั้นค่ะ เหมือนเดิม x คูณอะไรได้ สอง เอ็กซ์ อันนี้ง่ายมากคำตอบคือบวกสอง จากนั้นนักเรียนเอาบวกสองย้อนกลับไปคูณนะคะ ก็จะได้เป็น สองคูณ x ก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ สองคูณหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็นบวกสอง แล้วก็ลบกันค่ะ สอง เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ได้ศูนย์ใช่ไหมคะ สองลบสองก็ได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้เศษคือศูนย์ค่ะ สรุปนะคะ ดังนั้น สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ บวกสอง หารด้วย หนึ่ง บวก x เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสอง เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ แปด นะคะ จงหาค่าของ หนึ่งลบ ห้า x บวก สี่ x กำลังสาม หารด้วย หนึ่งบวก สอง x นะคะอ่ะมาไล่ดูดีกรีก่อนนะคะ อันนี้คือดีกรีศูนย์ อันนี้ดีกรีหนึ่ง แล้วก็อันนี้ดีกรีสาม แปลว่ามันขาดดีกรีสอง ถูกไหม แล้วก็ยังไม่ได้เรียงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียงใหม่แล้วก็ใส่ดีกรีให้ครบ ส่วนตัวหารค่ะ นี้ดีกรีศูนย์ นี้ดีกรีหนึ่ง ก็ยังไม่ได้เรียง คือข้อนี้ยังไม่ได้มีการเรียงดีกรีใดๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาเรียงใหม่นะคะอ่ะเขียนวิธีทำไว้ก่อน เดี๋ยวครูขออนุญาตไปเรียง ตอนที่เราจะตั้งหารเลยแล้วกันนะคะ อ่ะมาเริ่มต้นค่ะเอ่อที่ตัวตั้งนะคะ ดีกรีที่มากที่สุดก็คือ สี่ x กำลังสาม นักเรียนก็ใส่มาเลยค่ะ ต่อไปพอมาเริ่มดีกรีสามแล้วมันก็ต้องตามด้วยดีกรีสอง แต่ว่าในที่เนี้ยมันไม่มีดีกรีสอง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนต้องบวกเพิ่มเข้าไปค่ะ ครูจะบวกด้วย ศูนย์ x กำลังสอง การที่เราบวกเพิ่มไปเป็น ศูนย์ x กำลังสองเนี่ย มันก็เหมือนกับเราบวกศูนย์เข้าไป มันไม่ได้ทำให้พหุนามเราเปลี่ยนหรือค่าเปลี่ยนใดๆ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถใส่ไว้แบบนี้ได้เลยนะ ตามด้วยค่ะ ดีกรีหนึ่งก็คือลบ ห้า x แล้วก็บวกหนึ่ง อันนี้คือครูเอาตัวตั้งเนี่ยนะคะ มาเรียงดีกรีใหม่จากมากไปน้อยนะคะ แล้วก็เติมให้ครบทุกดีกรี ต่อไปค่ะ มาดูที่ตัวหารบ้าง อ่ะเขียนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อ่ะดูที่ตัวหารค่ะ ตัวหารเราก็ยังไม่ได้เรียงดีกรีมา เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูว่าดีกรีมากสุดคือดีกรีหนึ่งใช่ไหม นักเรียนเอามาใส่ก่อนก็คือ สอง x บวกหนึ่ง แบบนี้ค่ะ จากนั้นถึงจะหารได้ปกติเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมคือดูว่า สอง x คูณอะไรได้ สี่ x กำลังสาม นะคะ คำตอบคือ สอง x กำลังสอง อ่ะแล้วนักเรียนก็เอา สอง x กำลังสอง ตัวนี้ค่ะ ย้อนกลับไปคูณที่ตัวหารนะคะ สอง x กำลังสอง คูณกับ สอง x ก็จะต้องได้ สี่ x กำลังสาม ต่อไปค่ะ สอง x กำลังสอง คูณกับหนึ่งค่ะ ก็ต้องได้เป็นบวก สอง x กำลังสอง อ่ะแล้วก็เอามาลบกันค่ะ โอเคนะ เห็นไหมคะว่าที่เราต้องเติมเพื่อให้มันมีตัวคู่ลบของมันนะคะอ่ะ สี่ x กำลังสามลบ สี่ x กำลังสามได้ศูนย์อยู่แล้ว ต่อไปค่ะ ศูนย์ x กำลังสองลบ สอง x กำลังสอง ผลลัพธ์ต้องได้เป็น ลบ สอง x กำลังสอง ตรงนี้ต้องบวกลบเลขดีๆนะคะ ต้องระวังนะ แล้วค่อยดึงลบ ห้า x ลงมาค่ะ จากนั้นค่ะ พอดึงเสร็จนักเรียนก็ดูว่า สอง x คูณอะไรได้ลบ สอง x กำลังสอง คำตอบก็คือ คูณกับลบ x ค่ะ แล้วนักเรียนเอาลบ x ตัวนี้ค่ะ คูณย้อนกลับไป ลบ x คูณ สอง x ได้ ลบ สอง x กำลังสอง ลบ x คูณหนึ่งค่ะ ก็ได้ลบ x อ่ะแล้วก็ลบกันให้เรียบร้อยค่ะ ลบ สอง x กำลังสอง ลบ ลบ สอง x กำลังสอง ตัวเดียวกันลบกันคือมันศูนย์อยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ลบ ห้า x ลบ ลบ x อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเป็นกรณีที่ลบคูณลบแบบเนี้ยต้องระวังผลลัพธ์ข้างล่างจะกลายเป็นบวกนะคะ มันก็คือลบ ห้า x บวก x ผลลัพธ์ต้องได้เป็นลบ สี่ x ค่ะ แล้วดึงบวกหนึ่งลงมา ต่อนะคะ สอง x คูณอะไรได้ลบ สี่ x คำตอบคือลบสองค่ะ อ่ะ แล้วเอาลบสองตัวนี้ค่ะ คูณย้อนกลับมา ลบสองคูณ สอง x ก็ต้องได้ลบ สี่ x ลบสองคูณหนึ่งค่ะ ก็ต้องได้ลบสอง แล้วก็เอามาลบกันค่ะ ลบ สี่ x ลบ ลบ สี่ x ตัวแรกลบกันได้ศูนย์อยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง ลบ ลบสอง อย่างที่บอกระวังเรื่องลบคูณลบ มันต้องกลายเป็นบวกตัวล่างกลายเป็นบวกนะคะ แปลว่ามันคือหนึ่งบวกสอง ผลลัพธ์ก็ต้องได้เป็นสาม ถูกไหมคะ แปลว่าข้อนี้ค่ะ มันหารไม่ลงตัวมันเหลือเศษสาม เวลาตอบนะคะ นักเรียนต้องตอบให้ครบนะ ดังนั้น หนึ่ง ลบ ห้า x บวก สี่ x กำลังสาม หารด้วยหนึ่งบวก สอง x อันนี้คือครูลอกโจทย์มานะคะ จะได้เท่ากับคำตอบของเราค่ะ ก็คือ สอง x กำลังสอง ลบ x ลบสอง เศษสามค่ะ อย่าลืมเศษนะ ข้อนี้ไม่ใช่เศษศูนย์นะ เพราะฉะนั้นการที่มันเหลือเศษเท่าไหร่นักเรียนต้องใส่มาด้วยนะ ถ้าไม่ใส่คือว่าผิดเลยนะคะ อยากตรวจคำตอบทำยังไงนะคะ วิธีการตรวจสอบคำตอบนะคะ ให้นักเรียนเอาผลลัพธ์ค่ะ คูณกับตัวหารนะคะ แล้วบวกด้วยเศษต้องได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ก็ลองไปคิดดูว่าข้อนี้เราคำนวณถูกหรือไม่ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่เก้าค่ะ จงหาค่าของลบ สิบสอง y กำลังสาม ลบ สิบ y กำลังสอง บวก สิบเก้า y บวก ยี่สิบห้า หารด้วย สอง y กำลังสอง บวก สาม บวก สี่ y พิจารณาค่ะ ทั้งตัวตั้งและตัวหารดูว่าเรียงดีกรีจากมากไปน้อยหรือยังนะคะ อันนี้ดีกรีสาม อันนี้สอง หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ แปลว่าที่ตัวตั้งค่ะ เรียงดีกรีจากมากไปน้อยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปตัวหารนะคะ นี่ดีกรีสอง อันนี้ดีกรีศูนย์ แล้วก็นี่ดีกรีหนึ่ง แปลว่าตัวหารยังไม่ได้เรียงนะคะ ต้องเรียงให้เรียบร้อย อ่ะ เริ่มค่ะ ครูเขียนบรรทัดนี้นะ อ่ะ วิธีทำค่ะ ตัวตั้งลอกไปได้เลยนะคะ ลบ สิบสอง y กำลังสาม ลบ สิบ y กำลังสอง บวก สิบเก้า y บวก ยี่สิบห้า หารด้วย สอง วาย กำลังสองบวก สี่ วาย บวก สาม เรียงดีกรีด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดูที่ตัวแรกเลยนะ สอง วาย กำลังสองคูณอะไรได้ลบ สิบสอง วาย กำลังสาม คำตอบก็คือ ลบ หก วาย จากนั้นพอนักเรียนได้ผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเอาไปคูณที่ ตัวหารนะ ลบ หก วาย คูณ สอง วาย กำลังสอง ก็ต้องได้เป็น ลบ สิบสอง วาย กำลังสาม ต่อนะคะ ลบ หก วาย คูณกับ สี่ วาย ค่ะ ก็ได้เป็นลบ ยี่สิบสี่ วาย กำลังสอง ลบ หก วาย คูณกับ สาม นะคะ ก็ได้เป็น ลบ สิบแปด วาย จากนั้นลบกันค่ะ อ่ะ ลบ สิบสอง วาย กำลังสาม ลบ ลบ สิบสอง วาย กำลังสาม ตัวแรกตัวเดียวกันลบกันได้ศูนย์ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ มาคู่ที่สองค่ะ ลบ สิบ วาย กำลังสอง ลบ ลบ ยี่สิบสี่ วาย กำลังสอง อย่างที่บอกค่ะ ถ้ามันเป็นเครื่องหมายลบคูณลบ แปลว่าผลลัพธ์ข้างล่างมันกลายเป็นบวก โอเคนะ อ่ะ ครูจะไม่ดูตัวนี้แล้วนะ ลบ สิบ วาย กำลังสอง บวก ยี่สิบสี่ วาย กำลังสอง ผลลัพธ์ค่ะ ก็จะได้เป็น สิบสี่ วาย กำลังสอง อ่ะ ต่อไปค่ะ สิบเก้า วาย ลบ ลบ สิบแปด วาย อ่ะ ลบคูณลบอีกแล้ว ก็ข้างล่างกลายเป็นบวกนะคะ ก็คือ สิบเก้า วาย บวก สิบแปด วาย ก็ได้เท่ากับ สามสิบเจ็ด วาย ค่ะ อ่ะ บวก สามสิบเจ็ด วาย แล้วก็ดึงบวก ยี่สิบห้า ลงมา ต่อนะคะ ยี่ เอ่อ สอง วาย กำลังสอง คูณอะไรได้ สิบสี่ วาย กำลังสอง คำตอบก็คือ เจ็ด ค่ะ อ่ะ เขียนไปบวก เจ็ด ไว้ข้างบนนะคะ แล้วเอา เจ็ด เนี่ยค่ะ คูณย้อนกลับมา เจ็ด คูณ สอง วาย กำลังสอง ก็ได้ สิบสี่ วาย กำลังสอง เจ็ด คูณกับ สี่ วาย ก็ได้ ยี่สิบแปด วาย แล้วก็เอา เจ็ด ค่ะ ไปโอ้เข้าไปค่ะ เออ เอา เจ็ด ค่ะ คูณกับ สาม ค่ะ ก็ได้ บวก ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ลบกันนะคะ อ่ะ ขอเติมให้เรียบร้อยนิดนึง โอเค สิบสี่ วาย กำลังสอง ลบ สิบสี่ วาย กำลังสอง ได้ศูนย์อยู่แล้วนะคะ สามสิบเจ็ด วาย ลบ ยี่สิบแปด วาย ค่ะ ก็ได้เป็น เก้า วาย ยี่สิบห้า ลบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็ได้เป็น สี่ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะเหลือเศษ อันนี้คือเศษ เพราะว่ามันไม่มีตัวถัดไปให้ดึงลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นจบแค่นี้นะคะ อ่ะ ตอบค่ะ ดังนั้น ลบ สิบสอง y กำลังสามลบ สิบ y กำลังสองบวก สิบเก้า y บวก ยี่สิบห้า หารด้วย สอง y กำลังสองบวก สาม บวก สี่ y ค่ะ จะได้เท่ากับลบ หก y บวก เจ็ด เศษ เก้า y บวก สี่ อันนี้คือคำตอบนะคะ